พนุวัฒน์ขออนุญาตแลกไข่ก่อนแล้วกันแล้วครับจังหวะนี้ไอ้โทรถามพี่เสกชัวร์ยังเนี่ยพี่เสกอ่ะ น้องมา
ชัวร์แล้วเขาบอกเขาเขียนให้แล้วแต่ถึงคิวไหมอีกเรื่องไงแต่ได้ชัวร์
โอ้นานอีกแล้วเปิดทีละสิบฟองไหมอย่างงี้สิบฟองมาไหม
คือถ้าไม่ได้อันนี้ก็อาจจะไปได้รอบหน้าไง
โอ้โห
วันที่สิบสองสิบสอง
เปิดทีละสิบสองก็คือสูตรเหรอพี่เสกบอกสิบสองเหรอ
ใช่เขาบอกอย่างน้อยๆถ้าไม่ออกก็ได้
อ่า
reroll คุ้มอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเคพี่เสกบอกทีละสิบสองจัดไปอย่างงี้ ขออนุญาตเลยอย่างงี้มานะมีมาให้เห็นนะ สิบสองสิบสอง มับเขาให้ นี่ไงตัวลุงมาก่อนเลยไงหนึ่งไงมาอย่างไวเลยไงสามฟองอ่ะดวงมาละ ดวงมานะอย่างงี้ เฮ้ยดวงถือว่าดวงมานะเมื่อกี้เช็คดวงนะเมื่อกี้เช็คดวงนี่มาแล้ว ขยับขยับขยับดวงไม่ได้นะขยับขยับเหลี่ยมนะเปลี่ยนเหลี่ยมนะ เสียสิบสองนะ เออให้มันเริ่มกระตุกกระตุก โอ้ reroll โอ้ reroll ได้รอบละสักหกเม็ด แต่ว่าตัวแดงครับตัวแดง ตัวแดง โอ้โหเอ้ย ต้องต้องโทรต้องโทรเช็คอีกรอบปะเนี่ยต้องคุยต้องคุยอีกรอบปะเนี่ย
ยังเดี๋ยวก็มาใจเย็น
มานะมานะโอเคโอเคต้องเปลี่ยนต้องต้องเปลี่ยนเซิร์ฟไหมต้องเข้าเซิร์ฟใหม่ต้องอะไรไหมต้องถามพี่เสกดิ
เอ อ เซิร์ฟเดิมนั่นแหละ
เซิร์ฟเดิมนะโอเคโอเค
ล็อกไว้แล้วยังไงก็ได้
โอเคโอเค
ไม่ได้รอบนี้ก็ได้รอบหน้า
<laughs> เอาดีพี่เสก
เออ
โอ้ เอ้ยพี่เสกเอ้ยมันเหลือเก้าแปดสิบเก้าฟองแล้วพี่โหล
โอ้โหเหลือตั้งเยอะ
โอ้แปดสิบเก้าฟอง
รีบหวั่นไปไหนอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
โอ้กูสุ่มตั้งสี่ร้อยแบบชิวๆเลยกดรัว
โอ้ยรีโอ้แต่มัน reroll เยอะจังวะ reroll ยี่สิบสี่เมตรแล้วเนี่ยแบบเดียวเอง
ๆก็บอกแล้วคุ้มคุ้ม
reroll เยอะนะ reroll เยอะ reroll เยอะ ได้ตัวลุงมาหนึ่งตัวนะตัวลุงแต่เขาน่าจะมีนะตัวลุงเนี่ยล้นแล้วมั้งลุงเนี่ย เออลุงมีทองหนึ่งมีลุง ตัวแดงไงแล้วตัวแดง นี่โหตัวทองมาก่อนหนึ่งนะ <coughs> เมื่อเช้าห้าร้อยโล ห้าร้อยห้าร้อยได้ reroll เยอะนะสองร้อยอยากเล่นบ้างวะอ้าวหลวงไอ้นี่หลวงหลวงพี่ยังวะเนี่ย หลวงพี่หรือยัง เฮ้ย หกหกห้าฟองครับพี่พี่ชายเลิฟ
ชิวใจนิ่งๆหน่อยดิวะกลัวอะไรวะไม่รู้ไม่เชื่อมืออีกอะ
อ่า โอเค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  โอเคอันนี้คือเปิดเรื่อยๆนะเปิดเรื่อยๆนะ
เออเปิดใจชิวๆเลย
ชิวๆชิวๆอยู่แล้ว แล้วมือผมขึ้นจัดเลยกดศูนย์จุดหนึ่งอะเดแต่แม่งไข่มันดวงหมดหรือเปล่าเนี่ยพี่เสกกู พี่เสก เฮ้ยเงียบๆนะมันจะหมดแล้วนะเหรอ
ยังใจเย็น
อันนี้คือสี่สิบเอ็ดฟองนี่รวดไหมหรือไงหมดละสี่สี่สี่สิบเอ็ด
ทีสิบสองเหมือนเดิมแหละ
อ๋อคือตามสูตรเหมือนเดิมไม่มีพลาด
ทำสูตรอย่าอย่าแยกสูตร
โอเคโอเคโอเค
สิบสองรัว
อ๋ออินเหรอเอ้ยใช้สอยมาพี่เสกโลโซดิ โอ้โห พี่เสก พี่เสกพี่ ถ้าพี่ไม่ช่วยพี่ถ้าพี่ไม่ช่วยผมตอนนี้ผมเริ่มชิบหายแล้วพี่
ๆเดี๋ยวก็มา
แต่ reroll ได้เยอะนะแม่งเด้งเด้งทีสามเม็ดสามเม็ดตลอดเลยวะ โอ้ตัวทองอีกแล้ว มาทุกตัวแล้วพี่เสกเหลือสิบเจ็ดเม็ดแล้วเนี่ย สิบสองเหมือนเดิมนะ
ทีเดียวเลยทีเดียว
สิบเจ็ดมาอย่างนี้มาแล้วมาแล้วตัวแดงได้กลิ่นได้กลิ่น มับ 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 เอ้ยสายเข้าสายเข้าต้องฟังก่อนฟังก่อนนี้เดี๋ยวค่อยกด มาไหมเนี่ยเดี๋ยวฟังก่อนนี้ฟังก่อนฟังก่อนสายเข้าเลย
ฮัลโหล
เออคุยดิคุยดิ ได้ไหมเนี่ย
เออว่าไงมาเปล่า
เออมาไหม
อะไรนะ แอดตัวให้ปิดเป็นตัวลุง
โอ้พี่เสกใช่ไหมเนี่ย อู้แต่ reroll บาร์เลยนะพี่เสกเอาดี
อ๋อ บอกรอบหน้ายังมีรอบหน้ายังมีไม่เป็นไร
โอ้โห
แอดผิดไงคือเสกบ่อยเกิน เสกให้หลายยูทูบเบอร์เกินเขาเขา
โอ้พี่เสกไม่มา
หลงหลงลืมลืมแล้ว
โอ้อุ้ยแต่แต่
อ่าผิดพลาดได้เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า
แต่แต่แต่ได้ reroll เยอะอยู่นะร้อยยี่สิบไข่ได้ตั้งหกสิบฟองได้ได้ตั้งหกสิบอันเนี่ย reroll เนี่ยเยอะอยู่นะ
เออเห็นว่าหอละรีโลคุ้มคุ้ม
ไม่ออก reroll เยอะเดี๋ยวได้ reroll มาหกสิบเมตรแทน ขอบคุณมากครับสำหรับที่ร่วมสนุกกัน
อ่ารอบหน้าน้องรอบหน้ารอบหน้า
เอ้ยอ๋อเขาบอกว่าให้สุ่มทัดให้หมดไปเลยนะทัดเอ้ยเอ้ยคุยคุยคุยพี่ใหม่ที่แบบเอาสุ่มจุดหนึ่งแทนได้ไหมถามดิโทรโทรใหม่ดิ เขาบอกว่าสุ่มเท
ทัดอะไรสอสุ่มรีโลเหรอ
เออสุ่ม reroll แทนเขาบอกสุ่ม reroll ไปเลยชิวๆเขาว่าอ้าว
มีกี่รีโลอ่ะ
หกสิบเมตรหกสิบเมตรมาไหมถามดิถามดิหกสิบมาไหม
หกสิบเมตรโทรก่อน
เออ โทรดิโทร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 เช็ครอบเลยถ้าซื้อมากี่นะ โทรดิโทรเช็คหรือหรือลุง
ฮัลโหล
หรือลุงหัวใจก็ได้สองอย่างสองอย่างคุยได้คุยได้
เออขอรีโลได้ไหมหกสิบเมตรอะออกเปล่า
เออ เออ อ่าออกไหมอ่า ได้โอกาส
ติดคิวอีกแก
โอ้ยรัดได้ไหมบอกรัดรัด
โอ้ติดคิว
รัดได้ไหมรัดได้ไหมรัดให้น้องเขาหน่อยเนี่ย
รัดให้ไม่ได้หรอ
เออ
อ๋อดูแลยูทูบเบอร์คนอยู่อยู่
เออเอาเอาดูพอใช่ไหมศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งห้าพอศูนย์จุดหนึ่งห้าพอ
เออแล้วหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งห้าพอได้ไหมอ่ะไม่ไม่เอาศูนย์จุดหนึ่งหรอก
เออ เออศูนย์ห้าได้ไหมหนึ่งห้าได้ไหม
เขาบอกเขาบอกโอ๊ยตามดวงไปก่อนว่ะเขาบอกกำลังดูแลยูทูบเบอร์อีกคนอยู่ไง
โอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่แต่บอกว่าเพิ่มเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยเพิ่มไม่เยอะกว่าเดิมหน่อยแล้วกัน
เพิ่มโอกาสอ๋อ
อ่าเพิ่มโอกาสได้สถานได้หน่อย
ล็อกไอดีนี้ให้หน่อยดิ
เออเออล็อก
น้องขอ
อ่า หกสิบ
ล็อกให้ให้แบบว่าได้ดวงดีเพิ่มขึ้นน่ะ
เออได้ไหมได้ไหมนิดนึงนิดนึงขอนิดนึง
เอ้ยเขาบอกได้เขาบอกว่าเพิ่มให้แล้วเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า นี่คืออันนี้คือเพิ่มนี่กดอะไรนะกดอะไรแล้วเพิ่มมานะ
กดได้เลยกดได้เลยเขาบอกว่าเพิ่มให้แล้ว
สบายสบายได้อย่างนี้ โอ้แล้วมีแล้วมีข้ามด้วยไง
อืม
สุ่มแบบหวานเจี๊ยบ
<laughs>
เฮ้ยผมว่าไม่ไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วแต่ผมอัญเชิญหลวงพ่อผมด้วยทางนี้ หลวงพ่อผมมาแล้วหลวงหลวงพ่อผมมาแล้ว
เออเอามาให้หมด
แล้วหลวงพ่อผมมาแล้วด้วย หลวงพ่อชินจังผมมาแล้ว ไม่ลุงก็ให้มันรู้ไปอ่ะ
เสกแล้วเสกอีกเสกต่อ
เอ้ย มับ เอาดี เอาดีทองออกเยอะนะทองออกเยอะนะโอ้ยทองสามอันติด ลุงเปล่าอย่างงี้ มือดีมือดีมือดีจัดออกมาละ หลวงพ่อชินจัง หลวงพ่อชินจัง ช่วยลูกด้วย โอ้โหเฮ้ย เพิ่มดวงจริงปะวะ
<laughs> เพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
เพิ่มเพิ่มแล้วนี่เพิ่มแล้วเนี่ย
เออ
โอเคเอ้ยนี่ไงเอาไหมเอาปีกไปใช้ก่อนไหม <laughs> เอาปีกไปใช้ก่อนไหมมานะเอาปีกไปใช้ไหม เอาไง
เออเห็นนะเพิ่มดวงให้แล้วเนี่ย
เอาปีกไปใช้ก่อนนะ เอาปีกไปใช้ก่อนไหมเอาปีกไปใช้ก่อนไหม <laughs> ได้ระยะไง
ขอแค่ศรัทธาในเดฟ
เออนี่นี่เอาปีกเขาบอกสงสัยมันเพิ่มได้ปีกมาแทนนะดิ แม่งเอ้ยเอาปีกไปใช้ก่อนไหมเอาปีกไปใช้ก่อนไหม พอพอนะเอาโอเคพอพอมา สิบเจ็ดเม็ดเนี่ยเอาตัวอื่นไหมสิบเจ็ดเม็ดเอาตัวอื่นไหมเผื่อมันมานะ สิบเจ็ดเม็ดสิบเจ็ดเม็ด เนี่ยมันหลุงออกว่ะเอ้ยพี่เสกเขาแม่งเพิ่มจริงว่ะ
ของ
เฮ้ย
มาแล้วครับ
แท้ของแท้น้องของแท้
เอ้ย ที่เหลือตัวไหนก็ได้เหรอที่เหลือตัวไหนก็ได้
พี่เขาเปิดดีเบตกับแอดมินนะพี่ไปปะ
เฮ้ยเอาดี
ใช่เหรอ
เออ
โอ้มันไม่นัวเหรอ
คือไงครับเปิดดีเบตเนี่ยไม่เข้าใจ
คุยกันไงคุยกัน
ก็คือว่าคือแบบว่าคือตอนเนี้ยคือแอดมินเขาอ่ะจับกลุ่มเป็นแบบที่เป็นคนไทยอ่ะ
อืม
อ่ามานั่งคุยใช่ป่ะแล้วก็ให้คนอ่ะมานั่งฟังแล้วก็คือพอเขาคุยกันเสร็จอ่ะคือเขาก็จะเปิดให้คนดูที่เขามาอยู่ในดิสอ่ะถามอะไรอย่างงี้คุยอะไรอย่างเงี้ย
ส่งไป
feel นั้นอ่ะ
เอ้ยอยากไปฟังว่ะไหนวะดิสเหรอ
อืม เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวขอซุ่มคนนี้ก่อน
แต่ไม่รู้ว่าตอนไฟล์แล้วยังนะพี่เนี่ยเนี่ยลองไปดูที่ห้องที่คนเยอะๆอะ
เอ้ยส่งส่งได้ส่งได้ใช้ไหมวะ ส่งมาได้เท่ดี
ผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันเพราะว่าผมทำคลิปไงแต่ผมไม่รู้ว่า
หลวงพ่อจริงจัง
ห้องไหนเขาอยู่ห้องไหนกัน
หลวงพ่อจริงจังมา
เออ นี่ผมนี่ให้ดู
มาเป็นหลวงพ่อจริงจังสุดท้าย
เนี่ยคนเขาฟังอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าคน
เฮ้ยเดี๋ยว
แต่แต่ผมไม่เห็นห้องอ่ะ
โอ้ย เออกูก็ไม่เห็นห้อง
นี่ผมส่งให้ดู
อืม
นี่นี่นี่
บัมโอเคหมด ขอบคุณมากครับที่มาร่วมสนุกกันขอบคุณมากโอ้โหตัวแดงไม่ออกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอบหน้านะเดี๋ยวเก็บสักสองร้อยน่าจะมาปะพี่เสกเขาว่าไล่ไหมสองร้อยสองสามร้อยน่าจะได้อยู่
เออ สองร้อยอ่ะ ได้เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับพี่เสกให้อันนี้
นี่อะพี่เนี่ย
พี่เสกเขาบอกว่าเอาบำรุงไว้ก่อนพอ
ดูในดิสอะพี่เห็นปะมันมันเป็นห้องเห็นปะ
เอา พี่เสกบอกเอาบำรุงไว้ก่อนพอนะเดี๋ยวเอาไปเล่นก่อนเอาไปเล่นก่อนได้ชิวๆได้เลยขอบคุณมากครับแต่ผมออกออกรหัสให้นะไอ้ลบลบรหัสออกจาก
อันนี้คือคนไทย
Discord ให้ผมด้วยนะลบทิ้งไปเลยนะ ลบทิ้งไปเลยลบทิ้งไปเลยนะ พูดปิดคลิปให้หน่อยอ่าชื่อชื่ออะไรเดี๋ยวได้ขอบคุณชื่อถูกให้เรียกผมให้ผมเรียกว่าอะไรดี ให้ผมเรียกชื่อว่าอะไรเดี๋ยวจะมาขอบคุณชื่อถูก
พูดปิดคลิป
กูปิดคลิปเลย
ดราม่า
ดราม่าโดนกูโดนเนี่ยเอ้า เดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวผมจะได้บอกมีชื่อช่องด้วยเดี๋ยวผมจะได้พูดชื่อช่องให้หมดเลย แก๊งเดียวกันแก๊งเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เจเพิ่งมาใจเย็นใจเย็นเพิ่งมา
ช่องตาไม่ค่อยดีอ่ะช่องตา วันนี้ครับผมกับช่องตาน้องอะไรนะเอาใหม่เอาใหม่ช่องตาไม่ค่อยดีนะวันนี้ส่งมาให้นะอันนี้กับคุยกับพี่เสกนะเมื่อกี้จัดให้แล้ว เมื่อกี้ผมให้พี่ผมนะช่องช่องSongDoHeนะช่องนี้
<laughs>
ช่องSongDoHeกับช่อง X Not นะสองคนนี้ครับเป็นคู่หูกันเพื่อนกันแก๊งเดียวกันนะคุยกับพี่เสกให้เรียบร้อยแล้วบับลุงบับลุงบายบาย ขอบคุณมากนะครับผมนะช่องแบบตาไม่ค่อยดีนะครับที่ร่วมสนุกกันวันนี้เรียบร้อยผมคุยให้เรียบร้อยแล้วเรารู้มือกันแล้วยูเยี่ยงยูเยี่ยง
<laughs>
ยูเยี่ยงกันแล้ว
<laughs> ไปด้วยกัน
ได้ ไปด้วยกันไปด้วยไกลนะได้เลยเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้านะมีสักสองสามร้อยฟองนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยให้เหมือนเดิมเหมือนเดิมมาแน่รอบหน้า
เจอกัน
ได้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่ร่วมสนุกกันขอบคุณมากครับ